นี่เอาสิแอบไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเขากำลังเฮ็ดหยังกันอยู่ อ้าวคุณแม่สวัสดีค่ะเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะค่ะ
ก็จะลูก
เอ้ยอันออดิชั่นแล้ววันนี้ค่ะ ย่างเด็กคิวเท่าไรคะ
65
65เนาะค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะนอนก็ออดิชั่นแล้วอันจัง
ตอนนี้ 20
<laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งบอก
ตอนนี้
เอ้ยตอนอันอยู่จังหวัดใดกันนี่ค่ะ
อยู่คนละจังหวัดเลยครับนี่
เอาอยู่คนละจังหวัดเลยวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ถามรายบุคคลอยู่จังหวัดใดเนาะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น อุบลนั่งกันเนาะอยู่ไกลกัน โอ้ยอยู่จังหวัดใดเนาะค่ะ
อยู่อุดรครับผม
อุดรกับอุบลบ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยไกลเติบอยู่จัง
บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์อยู่ไสเนาะค่ะ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่เนาะค่ะเนาะแม่นอยู่บ่เนี่ยค่ะอันนั้นเด้หนูว่าบ่ผิดอันเตรียมตัวมาดีอยู่ค่ะมัน
ดีไหม
เออดีไหม
ทำไมต้องเขินทำไมต้องเขิน
อ่ะดีครับดีดี
เตรียมตัวมาดี
<laughs> เตรียมตัวมาดีมาก
ไก่อุตส่าห์แล้วมันเป็นอย่างสีคล้ายตัวโฟมันนะ
อันนี้รู้จักน้องมาก่อนไหมคะเคยติดตามน้องไหมน้องปิยฉัตร
คนนี้เหรอคะไม่รู้จักค่ะ
ใช่
โอ้
อืมต้องไปดูคลิปใช่ไหม
ต้องไปเบิ่งด้วยค่ะบ่ฮู้จักนี่บังคับนี่ค่ะต้องไปบังคับ
รายการนี้ยังไม่เคยดู
อันเด็กฮู้จักมาแต่ไสเนาะค่ะว่าเขา
โอ้
เอาอีหยังเนาะค่ะ
รู้จักแล้ว
ใช่ไหม
คนอุบลใช่ไหมไอ้ที่ชอบเตะบอล
แม่นค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออรู้จักรู้จัก
ใช่ไหมเออ
เพิ่งดูมาเมื่อคืนเลย
พอ ขายตัวมันนั่น ขายตัวมันนะพอ
ใช่ไหม
แม่นค่ะ
ใช่ที่คุณหนึ่งชอบอ่ะ
เหรอ
ใช่ที่คุณหนึ่งชอบใช่ไหม
แม่นค่ะไอ้นึง
เออใช่ใช่
แม่นค่ะ
ชวนไปเตะบอลไหมชวนไปเตะบอลกันไหม
กินจักรวาล
สนใจไปเตะบอลอยู่
ไปครับเบิ้ลละ
สนใจเป็นลูกเคยอยู่อ้าว
<laughs>
ว้าวขายตัวมันนะ
ถามแม่หรือยังถามแม่หรือยัง
ฝากแม่หรือยังคะ
เอาแม่สวัสดีค่ะย่าเอาละ
อันแรก
พอขายตัวมันนั่น
เฮ็ดหยังเป็นแน่เฮ็ดหยังเป็นแน่
เป็นหมดตัวอย่างค่ะ
แม่นบอก
ใส่อันนั้นลูกแต่เช้านี่ใส่ล้างถ้วยล้างจานนี่ได้เบิดค่ะ กินข้าวก็กินบ่หลายค่ะเพราะว่า
เป็นลูกสะใภ้สมัยใหม่บ่ต้องมาเฮ็ดแนวนั้น
เฮ็ดหยังค่ะแม่สิเฮ็ดหยังเนาะค่ะ
ยืนร้องเพลงฟังซุมื้อ
ได้ค่ะร้องเพลงหลังจากเตะบอลมาแล้วร้องเพลง
เอาจะท่อนเนี่ยสัน
เอาจักรแน่สั่นนะ
เลยค่ะ เอาเพลงหยังดีเนาะบัดนั้นสิเหมาะไม่ยาได้ค่ะ
เอาเพลงหยังเอาแม่ยามักเอาเพื่อ
ยามักเพลงหยังค่ะ
มักสุเพลง
เอาผัวไปเทิร์น
เอาแหละมักสุ
เอาผัวไปเถอะเนี่ย ใช่
โอ้ยอันนั้นเลาะบ่ได้ค่ะขอโทษยาหลายๆด้วยค่ะพอไปเถอะนะว่าจัน
เอา ที่ลูกสะใภ้สะดวก
อันนี้คนอีหยังก่อนนะคะนี่ จังคนขอนแก่นเนาะค่ะเนาะอันใส่ลูกเคยเนาะลูกของแม่
แกน เบิดเลยเนี่ย
มาเลยค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
คือม่วน
โอ้ยเสียงดี
น
เสียงดีคัก
อ่ะ
น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดอภัยเดต้องการจะมีชายใดอภัยเดต้องการไม้ของน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย เอาให้ฝากไว้ให้ย่าซ้ำนี่ย่าต้องเก็บไว้พิจารณาได้ค่ะอย่าเพิ่งเอาไผเด้อค่ะ
จ้า ได้
บังคับถ้าบ่บังคับบ่ได้ค่ะย่า
ได้ได้ได้
ลูกรอเบิดสุคนแบบนี้
เดี๋ยวจะแม่ก็ต้องมาเชียร์ลูกอยู่แล้วเพราะแต่ลูกเขารอบอยู่แล้ว
อ้วน
ขึ้นไป
โอ้โห
ปฏิโทษนี่
เจ้ายังคุยละ
ย่าให้กำลังใจลูกแบบนี้นี่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ย่าเลยเด้อค่ะตอนนี้
เจ้าอย่าเพิ่งคุยอ่ะ
มึ งอันนี้เอาฟังจากลูกสะใภ้แล้วต้องฟังจาก
ลูกเคย
ลูกเขยได้อบาดนั้น
อ้าวไป
แม่เปิด
เอาเลย
โทรศัพท์เบิ่งเด้อแม่นี่กำลังไลฟ์สดสิพาเบิ่งลูกเขย
พี่จัดการพี่
ฮัดอันละแม่ลูกเขยนี่ล่ะ เอาน้ำจิ้มเนาะค่ะอย่าเพิ่งเอาตอนมันเอาน้ำจิ้ม
อันน้ำจิ้มอ่ะ
เอาเพลงอย่างละ
เพลงอยากเอาเพลงไปให้ลูกเอาเลย
เอาเพลงที่ซีออดิชั่นนั่นล่ะค่ะ
มักมาหน่อยก็ได้
มาเอาเพลงที่ลูกมัก
เออ
อ้ายเคยเป็นหมาน้อยที่เจ้าฮัก เจ้าเคยมักฮักแพงปานตา มีค่ากับเจ้า ทุกเวลาหลับตาเจ้าก็ยังคิดฮอด
เก็บไปฟันคักมื้อแรกนี่ค่ะ อ้าวฟังผู้นี้แล้วบ่แม่นบ่มีผู้เดียวเด้อค่ะ
ลูกชายลูกชายลูกชายสีร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็ว
ลูกซ้ายเบิ่งลูกซ้ายเบิ่งลูกซ้าย
เอาได้
เอานิดน้อยนิดน้อยก็อุ๊
เอ อ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงพอ
ต้องได้เออเขา
แม่ก็เอาไอ้แม่จับมือข่อย โอ้ยแม่
แม่จับมือข่อยมันมา
เอาซ้ำนี่แหละ
เฮ้ยแม่จับมือข่อยมันมา
แม่เอ้ยคายตัวมันนั่นใหญ่ละบ่ อันเอาน้ำจิ้มซะค่ะให้เพิ่น
เออจากหน่อยนี้สิเห็นบอลนะเขามา
จักหน่อยแน่คุณโลเอานิดเดียวเอาเพลงเร็ว
เออ
เออ
เลย
โอ้ยขอแหละ